นครนายกเมืองในฝันที่ใกล้กรุง ภูเขางามน้ำตกสวยรวยธรรมชาติปราศจากมลพิษ คำขวัญประจำจังหวัดที่สะท้อนให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์และความงดงามของธรรมชาติในพื้นที่ แบ่งการปกครองออกเป็นสี่อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมือง อำเภอบ้านนา อำเภอปากพี และอำเภอองครักษ์ พื้นที่บางส่วนอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ทำให้มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักของประชาชนและนักท่องเที่ยวมากมาย อาทิน้ำตกวังตะไคร้ น้ำตกสาริกา น้ำตกนางรอง เขื่อนขุนด่านปราการชล และในวันนี้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครนายก จะมาแนะนำให้ทุกท่านได้สัมผัสบรรยากาศ และรู้จักกับสถานที่อันซีนในจังหวัดนครนายก ที่หลายท่านยังไม่เคยทราบมาก่อน โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวทางศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรม ในวีดิทัศน์ชุด เส้นทางจาริกธรรม เยี่ยมยลวิถีถิ่นวิถีไทย จังหวัดนครนายก ภายใต้โครงการจาริกเส้นทางบุญ ในมิติทางศาสนา จะมีสถานที่ที่สวยงามและน่าสนใจที่ไหนบ้าง ไปชมพร้อมกันเลยครับ ชุมชนคุณธรรมวัดคีรีวัน ตั้งอยู่บนเชิงเขาลูกเล็กๆ ชาวบ้านเรียกว่าเขากระเหรี่ยง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลศรีนาวา อำเภอเมืองนครนายก ด้านหน้าวัดติดกับแม่น้ำ บนยอดเขาเป็นที่ตั้งของวิหารประดิษฐาน พระแก้วมรกตองค์จำลอง ทำจากเรซินองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ขนาดหน้าตักกว้าง สี่สิบเก้า นิ้ว บริเวณด้านล่างมีปราสาทองค์ใหญ่ ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมจำลองศิลปะแบบขอม ประดิษฐานหลวงพ่อโพพันปี พระพุทธรูปปางนาคปก แกะสลักจากไม้ต้นโพ นับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านให้ความเคารพศรัทธา จากนั้นเริ่มต้นการเดินทางตอนเช้าด้วยการตักบาตรข้าวเหนียว ตามวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย ของกลุ่มชาติพันธุ์ชาวไทยเวียง หรือชาวเวียงจันทร์ ที่ในอดีตได้อพยพมาตั้งถิ่นฐานอยู่ในพื้นที่ แวะชมสินค้าและผลิตภัณฑ์ของชุมชน สัมผัสวิถีชีวิตและรสชาติของอาหารพื้นบ้าน ที่ตลาดวัฒนธรรมไทยเวียงคีรีวัน ซึ่งที่นี่เปิดต้อนรับทุกท่านให้เข้ามาเที่ยวได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ชุมชนคุณธรรมวัดวังยายฉิม หมู่ที่หก ตำบลหินตั้ง อำเภอเมืองนครนายก นอกจากจะได้เข้ามาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกท่านจะได้มาสัมผัสและเรียนรู้ภูมิปัญญาของชาวไทย เชื้อสายลาวเวียง ทั้งภูมิปัญญาทางด้านสถาปัตยกรรม ศาลาไม้ยองหิน คือการปลูกสร้างศาลา ตั้งอยู่บนก้อนหิน และได้เรียนรู้ภูมิปัญญา การทำทุงใยแมงมุม ซึ่งเป็นเครื่องประกอบพิธีกรรมที่สำคัญของชาวอีสาน เชื่อกันว่าสามารถใช้ป้องกันสิ่งไม่ดี สิ่งที่มองไม่เห็น หรือพูดผีวิญญาณ ที่จะมารบกวนงานบุญ และยังเป็นการบอกกล่าวบวงสรวงเทพยดาในพื้นที่ว่ามีการทำบุญและมีพิธีการสำคัญให้มาช่วยปกป้องคุ้มครอง พุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์ตั้งอยู่ใกล้กับทางขึ้นน้ำตกสาริกา ณ สถานที่แห่งนี้จะได้เห็นพระพุทธรูปปางแสดงโอวาทปาติโมกข์องค์ใหญ่ขนาดหน้าตัก เก้า เมตร สูง สิบสามจุดห้า เมตร ตั้งเด่นเป็นสง่า เป็นตัวแทนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า บริเวณโดยรอบมีการสร้างพระพุทธรูปจำนวน หนึ่งห พันสองร้อยห้าสิบ องค์ เป็นตัวแทนพระพุทธสาวก อันแสดงถึงเหตุการณ์สำคัญ เมื่อครั้งสมัยพุทธกาล คือวันมาฆบูชา สักการะองค์พระพิฆเนศ ปางนั่งประทานพร และโลหะปราสาท สุวรรณวิจิตร ภูมิพโล อนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดี พระบรมรูป พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื้อทองเหลือง ปิดทองหนัก สามพันห้าร้อย กิโลกรัม สร้างขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ เก้า นอกจากนี้ท่านจะได้สัมผัสบรรยากาศทิวทัศน์ภูเขาที่โอบล้อมรอบ สามร้อยหกสิบ องศา โดยสามารถเดินทางเข้ามาใช้สถานที่เพื่อปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิ หรือเวียนเทียน ที่พุทธอุทยานมาฆบูชาได้ทุกวัน ก่อนจะเดินทางไปเที่ยวกันต่อ ขอพาทุกท่านแวะเติมพลังมื้อเที่ยงกันที่ร้านอาหารครัวชมจันทร์ ร้านอยู่ติดริมถนนทางด้านซ้าย ก่อนถึงทางเข้าน้ำตกวังตะไคร้ มีอาหารหลากหลายรสชาติ ทั้งเมนูปลาแม่น้ำ และเมนูต้มผัดแกงทอด รสชาติจัดจ้าน การันตีความอร่อย หากมีโอกาสได้มาเที่ยวจังหวัดนครนายก เชิญท่านแวะลิ้มลองรสชาติ ความอร่อยแบบนครนายก ได้ที่ร้านอาหารครัวชมจันทร์ ร้านเปิดบริการทุกวัน ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงเช้าจนถึงเที่ยงคืน หากสนใจไปติดตามได้ทาง เฟซบุ๊ก ครัวชมจันทร์นครนายกได้เลยครับ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ นครนายก พระบรมชนกชลพัฒน์ กรมศิลปากร กระทรวงวัฒนธรรม ได้ดำเนินการปรับปรุง พัฒนาพิพิธภัณฑ์เขื่อนขุนด่านปราการชล ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีมาตรฐานตามแบบพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ และได้มาตรฐานระดับสากล ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานชื่อใหม่ว่า พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ นครนายก พระบรมชนกชลพัฒน์ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรที่ทรงพัฒนางานด้านชลประทาน ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติ ด้านในจัดแสดงนิทรรศการถาวร เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ข้อมูลทางภูมิศาสตร์และสิ่งแวดล้อมลักษณะโดยทั่วไปของจังหวัดนครนายก ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ตลอดจนข้อมูลด้านประวัติศาสตร์ โบราณคดี เพื่อเป็นศูนย์ข้อมูลและแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม ปัจจุบันได้ทดลองเปิดบริการให้เข้าชมฟรี โดยจะเปิดให้บริการในวันพุธถึงวันอาทิตย์ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ปิดทุกวันจันทร์ถึงวันอังคาร และวันหยุดนักขัตฤกษ์ วัดป่าศรีถาวรนิมิตรตั้งอยู่ที่ตำบลหนองแสง อำเภอปากพี เป็นวัดราชสายธรรมยุติกนิกาย ที่วัดแห่งนี้เปิดให้ประชาชนและพุทธศาสนิกชนเข้ามาปฏิบัติธรรมและศึกษาพระพุทธศาสนาภายใต้ร่มเงาของพันไม้ กับบรรยากาศที่เงียบสงบแวดล้อมด้วยธรรมชาติของป่าเขาปราศจากสิ่งรบกวนอื่นใด ความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือ เจดีย์หลวง ซึ่งเป็นเจดีย์ที่สูงและสวยงามที่สุดแห่งหนึ่งในจังหวัดนครนายก เจดีย์องค์ใหญ่สีขาวบริสุทธิ์ประดิษฐานตระหง่านภายในเขตที่พักของอุบาสกที่เข้ามาปฏิบัติธรรม โอบล้อมด้วยมวลไม้เขียวขจี ภายในเจดีย์ประกอบด้วยโถงสามชั้น ชั้นที่หนึ่ง ประดิษฐานพระพุทธมั่นมงคล วนาสมัย หินแกะสลักรูปเหมือนครูบาอาจารย์ ชั้นที่ส อง ประดิษฐานพระแก้วมรกตจำลอง และพระพุทธเจ้าหลวงใหญ่ดำ หลวงพ่อพระดำ จำลองมาจากพระพุทธเจ้าองค์ดำของอินเดีย โดยองค์พระแกะสลักมาจากหินสีดำ ซึ่งนักธรณีวิทยาชี้ว่าเป็นหินจากอุกาบาตและสรีระพระเทพวิมลญาณ หรือหลวงพ่อถาวร จิตตถาวโร ผู้ก่อตั้งวัดป่าศรีถาวร และชั้นที่สาม ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและสักการะพระอรหันตธาตุของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต จึงทำให้เจดีย์หลวงแห่งนี้เป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนเป็นอันมาก เดินทางต่อไปที่ร้านสาริกาบุรี นครนายก เมืองแห่งความอร่อย ตั้งอยู่หมู่ที่ สี่ ตำบลสาริกา ฝั่งด้านซ้ายถนนใหญ่ มุ่งหน้าเขื่อนขุนด่านปราการชล ร้านอาหารและคาเฟ่สุดอลังการ เอาใจนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบสัมผัสลิ้มรสความอร่อย ทั้งเมนูอาหาร ขนมหวานและเครื่องดื่ม ท่ามกลางบรรยากาศดีๆ รายล้อมด้วยอาคารสถาปัตยกรรมไทยโมเดิร์น อยากอิ่มอร่อยพร้อมได้เช็คอินถ่ายรูปสวยๆ ต้องไม่พลาดที่จะแวะมาที่นี่สักครั้ง หากสนใจไปติดตามได้ที่ Facebook สาริกาบุรี นครนายกเมืองแห่งความอร่อย สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครนายก ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้รับชมวีดิทัศน์ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เส้นทางจาริกธรรม เยี่ยมยลวิถีถิ่น วิถีไทย ภายใต้โครงการจาริกเส้นทางบุญในมิติทางศาสนา ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า หากมีโอกาสขอเชิญทุกท่านไปท่องเที่ยวเยี่ยมยลชมวัฒนธรรมวิถีถิ่น อันสวยงามของจังหวัดต่างๆ ในประเทศไทยของเรา รับรองว่าทุกท่านจะต้องตื่นตาตื่นใจแน่นอน จังหวัดนครนายกขอยินดีต้อนรับทุกท่านล่วงหน้านะครับ สวัสดีครับ